จากที่ทุกท่านได้ฟังกันไปนะคะ ก็จะเป็นความยั่งยืนในมิติด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ สามารถเห็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนจากบัญชี ก๊าซเรือนกระจก ซึ่งปัจจุบันค่ะก็มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยให้แก่ผู้ประกอบการสามารถเริ่มต้นได้เองแบบไม่ยากเลยนะคะ และแล้วนะคะวันนี้งานสัมมนาของเรานะคะ ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของงานในวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งในโอกาสนี้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสุรัตน์ลีลาทวีวัฒน์ค่ะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายสินเชื่อธุรกิจอีกครั้งนะคะ เพื่อมากล่าวปิดงานสัมมนา KKP Shaping Tomorrow เราปรับโลกเปลี่ยน ในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ ครับก็วันนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของงานแล้วนะครับ ก็ เราคง เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าวันนี้ไอ้เรื่อง การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศต่างๆเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากตัวสิ่งแวดล้อมของเรานี่มันใกล้ตัวเรามากแล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ย เราก็คง ต้องมานั่งคิดกันว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปนะครับก็งานสัมมนาวันนี้ผมคิดว่า key หลักของเราเนี่ยเรามองว่า เรื่องของ emission carbon emission นะครับหรือพวกก๊าซเรือนกระจกต่างๆเนี่ยแบ่งเป็น 2 หมวดนะครับ หมวดแรกก็คือ embody carbon ก็คือคาร์บอนที่เกิดจากการสร้างนะครับโปรเจกต์ของเรานะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของ operational carbon นะครับ อันนี้คือการที่ใช้งาน ตัวบ้านเนี่ยต่อเนื่องต่อไปในอนาคตนะครับ วันนี้เราได้เห็นตัวอย่างหลาย ๆ เรื่องนะครับ เราก็เห็นว่าการ เลือกวัสดุ นะครับ แค่เลือกวัสดุง่าย ๆ เลย โดยที่ต้นทุนเราไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย อันนี้มันสามารถ ลด carbon emission ได้ไป 10%แล้วนะครับ โดยที่ต้นทุนเราไม่ได้เปลี่ยนเลย วันนี้เราควรจะเริ่มทำหรือยังนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงด้วยก็คือเรื่องของการที่ออกแบบนะครับ การออกแบบของโครงการนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้วัสดุนะครับ การจัดการเรื่องของเสียนะครับ พวก waste ต่างๆ ในการก่อสร้าง พวกนี้คงเป็นสิ่งที่เราเอามาใช้และจริง ๆ มันคือเกิดประโยชน์กับเราก็คือลดต้นทุนของโครงการด้วยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นหมวดที่ 1 หมวดที่ 2 ที่เรา มีการ แชร์กันวันนี้ก็คือเรื่องของ operational นะครับ เราก็จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างวันนี้อย่างพวกการใช้พลังงานเนี่ยมันสามารถลดลงได้ ถึงเหลือแค่ 35%นะครับ ซึ่ง 35%เนี่ยถ้าปิดด้วยตัวโซล่านะครับ energy มันก็จะสามารถลดลงไปได้ถึงระดับศูนย์เลยนะครับ มันก็เห็นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่เข้ามานะครับ วันนี้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นเร็วนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นตัว force ให้ เขาเรียกว่า ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเริ่มผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ low carbon นะครับออกมาเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเร็วมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราเองเราก็ต้องถึงจุดเหมือนกันว่าเราควรจะต้องมามองในเรื่องอย่างนี้แล้วผมก็เชื่อว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันจะเกิดขึ้น แน่ๆนะครับแล้วก็เกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคิดนะครับแล้วก็จะเร็วด้วยถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียมพร้อมในเรื่องนี้ผมคิดว่าเราก็อาจจะเสียเปรียบนะครับเราจะเห็นการแข่งขันที่วันนี้ผมว่ามันหนักหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเราเจอสภาพ เศรษฐกิจของเรานะครับเรื่อง การที่ ธนาคารอาจจะยังปล่อยสินเชื่อได้ไม่เต็มที่เหมือนในอดีตพวกนี้มันเป็นตัวที่จะทำให้เกิดการแข่งขันเราจะเริ่มเห็นการลด margin ต่างๆเข้ามานะครับต่อไปพวก เรื่องของตัว ESG ก็คงมาเป็นหมวดตัวหนึ่งที่จะมาชูประเด็นในการที่จะทำให้ Product เนี่ยมันมีความแตกต่างด้วยซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเราเองเนี่ยคงต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างได้แล้วนะครับก็ วันนี้เราก็คง หวังว่า จากนี้ไปนะครับก็ ทาง ท่านลูกค้าทุกท่านนะครับก็คงได้มีโอกาสไปมองได้ไปดูว่าเราจะต้องทำอะไรต่อในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทางทีมของทาง KKP เองเนี่ยเราก็พร้อมที่จะช่วยให้ ลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้โดยเราพยายามจะรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆนะครับ การที่เรามีทีม consult ที่จะลงไปช่วย ในการให้คำแนะนำนะครับพวกนี้ก็จะเป็น service ที่เราพร้อมนะครับเรามองไปถึงจุดที่เราจะต้องเป็น center ในการที่จะมี knowledge มี partner ของ ecosystem ต่างๆที่เข้ามาอยู่ ในวงจรนะครับในการที่จะทำให้ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยที่เราไม่ได้เสียเปรียบนะครับ ผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ผมคิดว่าเราพยายามจะต่อเนื่องต่อไปนะครับก็หวังว่าวันนี้เราคงได้ เขาเรียกว่านำเสนอนะครับเรื่องที่ ทุกท่านอาจจะสนใจอยากฟังแล้วก็ได้รวบรวมความคิดนะครับได้เห็นภาพใหญ่ได้เห็นภาพย่อยนะครับเราได้เห็นการ sharing ประสบการณ์นะครับก็ ทางผมเองก็คงต้องขอขอบคุณ partner ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับทั้งสองท่านอาจจะไม่ได้อยู่แล้วทั้ง ทางSCG นะครับทาง Coral นะครับช่วงบ่ายนะครับก็มีทางอะตอมนะครับมีทาง CREC นะครับทาง Wave นะครับที่จะมาที่ได้เล่าสิ่งต่างๆให้กับพวกเราฟังในวันนี้นะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คงต้องขอขอบพระคุณทางลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ได้ให้เวลากับทาง KKP เราเนี่ยทั้งวันเต็มๆเลยนี่ก็4โมงแล้วนะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน อีกครั้งนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะคะคุณสุรัตน์ลีลาทวีวัฒน์มากๆค่ะที่สรุปปิดจบได้อย่างน่าสนใจค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ทุกท่านกลับบ้านไปพร้อมกับความรู้สึกดีๆนะคะความรู้ดีๆด้วยที่สามารถนำไปปรับใช้กับองค์กรธุรกิจของท่านได้ไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียวค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะจะขอความร่วมมือแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมกันทำแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจในการจัดงานสัมมนาในครั้งนี้นะคะเพียงสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยนะคะและท้ายนี้นะคะในนามกลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะรับประโยชน์จากเนื้อหา ของงานในวันนี้มากๆนะคะและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและพบกันใหม่ขอบคุณสวัสดีค่ะ